หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ขออนุญาตถ่ายภาพนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ พระครูภาวนากิจจาธรนะครับ เดินทางมาร่วมงานฟังสวดอภิธรรมนะครับ เพื่อน้อมบุญน้อมกุศลถวายพระเดชพระคุณหลวงพ่อเจ้าคุณนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ ที่วัดบ่อชะเนงนะครับ เด้อ ตรงอาคาร 65 ปีนะครับ พระราชปรีชาญาณมุนีนะครับ เป็นที่นะครับ บำเพ็ญกุศลนะครับ เด้อนะครับ นี่ใกล้จะได้เวลาแล้วนะครับนี่ พิธีกรกำลังประชาสัมพันธ์นะครับ คณะสงฆ์นะครับ ที่จะเป็นพระพิธีธรรมนะครับ ขึ้นสวดอภิธรรมบำเพ็ญกุศลศพนะครับ เด้อ พอดีเดินมานะครับ พระเดชพระคุณหลวงตาก็เดินทางมานะครับ ก็เลยได้ติดรถกับพระเดชพระคุณหลวงตามาด้วยนะครับนี่ สุขภาพไม่ค่อยดีนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตานะครับ นะครับ โยมพ่อพัดนะครับนี่ เป็นอุปัฏฐากนะครับ คอยพยุงนะครับ พระเดชพระคุณหลวงตา
ขอนิมนต์เลยนะครับ พระพิธีธรรมทั้งแปดรูปนะครับ ได้ขึ้นประจำยังอาสนะสงฆ์นะครับ รูปที่ 1 พระครูสุวรรณประสิทธิคุณ
เป็นคืนที่ 3 แล้วนะครับนี่ คืนที่ 3 ของการบำเพ็ญกุศลนะครับ
รูปที่ 3 พระอธิการโสภณ ปิยธรรมโม รูปที่ 4 พระมหาธีรพงษ์ ธรรมวาที รูปที่ 5 พระอธิการธนา ปัญญาธโร รูปที่ 6 พระอุดร โกสธรรมโม รูปที่ 7 พระอธิการศักดา ขันติโสภโณ รูปที่ 8 พระปลัดประยูรศักดิ์ ปัญญาวโรครับ
มีพระอุปัฏฐากนะครับ ช่วยถือกล้องให้นะครับนี่
อันนี้พระเดชพระคุณหลวงตาพระครูภาวนากิจจาธร รองเจ้าคณะอำเภอหัวตะพาน เจ้าอาวาสวัดบ้านเก่าบ่อ ศิษย์องค์สำคัญในพระเดชพระคุณหลวงพ่อพระราชปรีชาญาณมุนี ได้เมตตาเดินทางมาถึงยังบริเวณพิธีนะครับ ขอกราบถวายการต้อนรับพระเดชพระคุณหลวงตาด้วยความเคารพอย่างสูงยิ่ง ใน โอกาสนี้นะครับ จะได้แจ้งขั้นตอน โดยอันดับแรกจะได้เชิญท่านประธานได้จุดธูปเทียนบูชาพระรัตนตรัย หลังจากนั้นจะได้จุดเทียนส่องธรรม ศาสนพิธีกรจะได้นำไหว้พระอาราธนาศีล รับศีล หลังจากนั้นก็ได้อาราธนาธรรมตามลำดับ พระสงฆ์จะได้แสดงธรรม โดยวันนี้ได้รับความเมตตาจากท่านหลวงพ่อพระครูวาปีรัตโนภาส เจ้าคณะตำบลดงมะยาง เจ้าอาวาสวัดดงมะยาง อำเภอลืออำนาจ จังหวัดอำนาจเจริญ จะได้เมตตาเป็นองค์แสดงธรรมในค่ำคืนของวันนี้ และหลังจากที่หลวงพ่อได้แสดงธรรมจบลง ก็จะได้มีการสวดพระอภิธรรมโดยพระพิธีธรรม